นี่ค่ะ หลังจากที่มาจากท้ายบ่อ ป้าจ๋าก็แวะ ไปเก็บหน่อไม้ ลูกว่าแม่สิมากินข้าวนำเด้อมาเนี่ย ที่ป้าจ๋าไปเอามือ สามมือก่อน สามสี่มือก่อน นี่ ยังบ่ครบอาทิตย์เป็นอีกแหละ นี่ แต่ถ้าแหนงทำมีหลายจะป้าจ๋าบ่เอา มื้อนี้ป้าจ๋าสิแกงซำนี้ เฮ็ดมาสดๆเลยนี่ ซำนี้ก็เหลือ เหลือหนีแต่บ้านเรา นี่เมือดนั่นเมือดนี่ เครื่องเมือดป้าจ๋าก็มีแล้ว นี่ นี่ เก็บหมดอันนี้ นี่ อืม โอ้ โอ้โอ้อวบอวบ นี่ มา ไข่สะออนป้าจ๋า ใบยะนางก็มีเพียบภาพค่ะอยู่นี่ป้าจ๋าบ่ต้องซื้อที่ตลาด ป้าจ๋าเคยซื้อ เนื่องจากว่าคิดว่า ซื้อเอา ได้มาแล้วแบบนี้นะ เข้าไปมืดค่ำยันงูเงี้ยวแขวคอแบบนี้ ซื้อมาบัดบัดเวลาเขาแกงนะ น้ำมันบ่บ่เป็นอย่างว่าง่ายๆน้ำมันเป็น น้ำมันเป็น สีดำๆไปเลยนะจ๊ะ สีออกน้ำตาลดำๆนะ มันสิน่ากินเพราะปานปานปานแบบ เฮาแกงสดกับปานของค้างคืนแบบนี้นะ อันนี้ป้าจ๋าเว้าโดยรวมนะ เว้าโดยรวม ว่า ว่า ป้าจ๋า ใบมะกรูดมาเรียบร้อยเพื่อต้ม เฮียแห้ง อยาก อันนั้นอยู่ เพื่อบ่ได้ไปเอาอีกค่ะป้าจ๋ามีแล้ว ใบมะกรูดใบยะนางป้าจ๋าเอาเข้าไว้แล้วเด้อ ใบยะนางป้าจ๋าเอาเข้าไว้แล้ว กินข้าวเหนียวดีกว่ามื้อนี้ มาข้าวเหนียว ความชอบส่วนตัวเด้อข้าวเหนียว ความชอบส่วนตัวของป้าจ๋านะ นี่ มื้อนี้ป้าจ๋าก็ได้มาอีกแล้วจ้า ขอบคุณและขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพี่ๆทุกๆบ้านนะจ๊ะเด้อขอบคุณมากค่ะมากินแกงหน่อไม้อีกหนึ่งวันมื้อหน้าแกงกันนะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใด วันที่เท่าใดแล้วล่ะมื้อนี้ป้าจ๋าก็จึง เมื่อเด็กน้อยมากินมันก็สิ้นเดือนเนาะ อันนี้มันก็วันที่เท่าใดแล้วก็หากอาทิตย์เดียวนะ ป้าจ๋าบ่จักลืมมือลืมเบนคนละมือเด้อจ้ะนี่ ป้าจ๋าเพิ่งเก็บสดๆร้อนๆเก็บใหม่ๆนี่หักเอามาเดี๋ยวนี้ขนาดบ่มีน้ำเด้ฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องคือบ้านคือเมืองเพิ่นได้แต่ป้าจ๋าก็ได้กินตลอดเด้อจ้ะได้กินตลอดจากกอนี่เลยพูบีบพ่อบ้านหรือไผน้อบีบนะหรือน่าแจ๋วคลองพุนละป้าจ๋ามาจากคลองหาย่างมาเพราะป้าจ๋าสิมามาเข้ามาน้ำอีหยังแบบนี้หะนะก็เลยไปอยู่ ก็เลยไม่อยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ บัดสิแกง บัดแกงพุนละสิให้เบิ่งอีกคือมันมื้อนี้ป้าจ๋ามีโอ้ยนี่จ้ะเนี่ยมื้อนี้ป้าจ๋ามีหมักอึแกงใส่หมักอึมื้อน่ะมีมื้อน่ะมีเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง เห็ดฟางมื้อน่ะเด้อบวบมื้อน่ะฮะแต่มื้อนี้สิมีอันมื้อนี้สิมีเพิ่มก็คือมื้อนี้สิมีฟักทองป้าจ๋าได้มาแล้วหามาแล้วมื้อนี้หาได้แล้วได้แล้วแต่ป้าจ๋าอันมีห่อหมกบวบหอมบ้านเฮาพูดเด้หมกบวบหอมบ้านเฮาคักเดี๋ยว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 ป้าจ๋ามีหมักฝักหอมเอามาอ้างพี่อ้างน้องว่าป้าจ๋ามีสองหน่วยสองลูก <laughs> ลูกหนึ่งต้มใส่ต้มใส่อันกระดูกหมูแล้ว อันนี้หาสิแกงหน่อไม้พอเอาอันนี้เอามาอ้างแล้วอุ้ยขึ้นพ่ออุ้ยมีหมักฝักหอมเอามาอันนี้ก่อนป้าจ๋าอยากแกงใส่ไก่บ้านบ้านเฮาอยากแซ่บแกงใส่กระดูกหมูอ่อนแกงใส่เนื้อแกงใส่เนื้อหมูอีหยังแบบนี้แซ่บเบิดจ้ะแซ่บเบิดแซ่บเบิดแซ่บเบิดแต่ป้าจ๋าบ่อยากเอาแกงอันนั้นนะอยากแกงอันดับแรกก็คืออยากแกงใส่ไก่หอมๆแต่บ่แน่เด้อมื้อนี้เดี๋ยวชวนลูกก่อนแกงแกงใส่ดอกผักหอมซื้อดอกผักหอมมาแล้วก็ซื้อไก่บ้านมาจากตัวนึงมันหลายคนเขาว่าเขาจะมากินข้าวนำนะป้าจ๋าเออแม่นแม่นแม่นกะแกงหน่อไม้ซะแกงหน่อไม้อย่างนึงคือป้าจ๋าแกงหั่นล่ะแกงหน่อไม้อย่างนึงแกงอันนี้แล้วป้าโอ้ยคือจะมีหลายอันแกงแท้อันนายเอสแต่ว่าอันอยากอันน่ะแนวใดบุต้องเบิ่งสิก่อนมาสิก่อนแต่ป้าจ๋ามีเมนูอยู่แล้วเด้อนี่นี่แกงหน่อไม้อันนี้ มาเด้อมาเด้อมากินกับป้าจ๋าเด้อจ้ามากินกับป้าจ๋าเด้อป้าจ๋าฮะ พี่ๆน้องๆถามว่าป้าจ๋าแกงจะคือหลายแท้หลายอีหลีเด้อจ้าเด้อบางยะบางเทื่อนี่มันมันมีอันเด็กๆหรือว่ามันมีหลายๆคนมากินนำแต่ว่าป้าจ๋าบอกหลายๆคลิปเนาะ อ่าว่าป้าจ๋าสิมีเด็กน้อยหรืออีหยังแบบนี้มากินบางคนก็เข้าแบบน้าแจ๋วทีมน้าแจ๋วอาจจะเข้าทีมอื่นอาจจะบ่เข้าหรือว่า มันมีมันมีน้ำร้อนน้ำชากาแฟมากเกินไปป้าจ๋าก็บ่อยากเอาเข้าหั้นนะป้าจ๋าก็บ่อยากเอาเข้าว่าง่ายๆพ่อบ้านก็บ่อยากให้ป้าจ๋าเอาเข้าป้าจ๋าก็บ่อยากเอาเข้าแบบนี้ป้าจ๋าจะกินแบบ อ่า เว้านัวหัวเว้าหยอกกันเว้าหยอกกันไปเรื่อยๆแบบนี้หั้นนะป้าจ๋าก็อยากเฮ็ดกินแนวนี้แล้วเป็นหยังคลิปป้าจ๋าจึงเป็นแนวนี้เด้อคลิปป้าจ๋านี่ป้าจ๋าบอกตั้งแต่หลายเทื่อมาแล้วเนาะว่าคลิปของป้าจ๋านี่คอนเทนต์หรืออีหยังหรือแนวที่ป้าจ๋านะทำงานกับคนหมู่มากเด้อจ้ะ แต่เป็นหยังป้าจ๋าคือบ่ถ่ายงานหรืออิหยังแหน่แบบเนี้ยงานป้าจ๋ามันเป็นหลายๆงานหลายๆงานงานหลายๆอย่างหั้นนะถ้าป้าจ๋าว่างจากการทำงานปกติป้าจ๋าก็อาจสิมีจ็อบคือป้าจ๋าไปรับจ็อบไก่รับจ็อบจับไก่รับจ็อบ ไป รับจ็อบอ่า ให้วัคซีนไก่แบบนี้ป้าจ๋าสิมีแบบนี้หั้นนะถ้าป้าจ๋าสะดวก คลิปจับไก่คลิปที่สามป้าจ๋าก็ยังบ่ได้ลงเด้อจ้ะ ป้าจ๋าก็ยังบ่ได้อันนั้นยังยังบ่ทันได้เฮ็ดหั้นนะจ้ะ เนื่องจากป้าจ๋าไปหลายที่ป้าจ๋าอาจสิได้เปรียบได้เปรียบพี่ๆน้องๆเนาะ เพราะว่าป้าจ๋าทั้งไปทำงานมีโอกาสที่ป้าจ๋าไปป้าจ๋าก็ อ่าเอาคลิปนั้นมาเฮ็ดหรือป้าจ๋าแบบ เมื่อยแฮงหั้นนะเมื่อย <laughs> เมื่อยที่จะจัดงานอย่างอื่นหรือเมื่อยใช้สมอง <laughs> อย่างอื่นป้าจ๋าก็เอาคลิปสั้นเอาคลิปดอกไม้เอาคลิปดอกไม้ใบหญ้ามามามาฝากมาต้อน ให้มันสบายอกสบายใจกันไปแบบนี้เนาะจ้ะป้าจ๋าก็มาเว้าโดยรวมเนาะ หรือว่าป้าจ๋ากินตำบักหุ่งเล็กๆน้อยๆคือป้าจ๋าลงเออป้าจ๋าก็ใช้คลิปนั้นลงไปแทนแบบนี้หั้นนะจ้ะถ้าป้าจ๋าบ่ได้ไป เห็นวัดเห็นว่าหรือว่าเห็นสถานที่ที่ อ่าโบราณโบราณหรือโบราณสถานหรือโบราณวัตถุหรือสิ่งต่างๆที่มันแตกต่างหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงป้าจ๋าอยู่กับอันน้องหมาน้องแมวน้องอีหยังป้าจ๋าก็เอาใส่หรือป้าจ๋าไป อัน มีโอกาสได้ไปงานบวชราชบุรีที่ป้าจ๋าลงคลิปไปแล้วจะเป็นสามคลิปเด้อเพราะว่า อ่าเพื่อนๆอาจจะว่าคือบ่ลงให้มันอันน่ะมันป้าจ๋าก็อยากให้เพื่อนๆได้เบิ่งแบบว่าถึงบ่เบิ่งแบบ จนสุดก็ ก็ยังฮู้ว่าเออคลิปนี้เป็นจังซี่พี่ถ้ามันยาวหลายมันก็เบิ่งแค่สิบนาทีก็ ฉันไม่อยากดูแล้วอะไรแบบนี้หั้นนะก็อยากป้าจ๋าอยากให้เบิ่งแบบว่าเบิ่งไปจักจักครึ่งๆอย่างแบบนี้ก็ว่าไปแบบนี้หั้นนะจ้ะป้าจ๋าก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเป็นสามคลิปบ่แม่นว่าป้าจ๋าบ่มีคลิปลงหรือหยังมันยาวเกินไปหั้นนะจ้ะมันสิเฮ็ดให้เพื่อนๆเบื่อ ป้าจ๋าก็ก็เข้าใจเนาะเข้าใจในการที่เฮ็ดคลิปอันนี้ป้าจ๋าก็พยายามบอกเพื่อนๆหลายคนเอาที่ให้มันตามกฎตามกติกาคือห้านาทีถึงสิบนาทีแบบนี้นะเนาะจ้ะป้าจ๋าก็ก็เลยมาเว้าโดยรวมว่าคลิปป้าจ๋าก็คือทำงานร่วมกับเพื่อนๆอยู่กับอยู่กับคนหมู่มากแบบนี้ อาจสิเออใส่ว่าอยู่กับคนหมู่มากคือบ่มีแน่บ่มีก็อันนี้ค่ะก็คือแบบป้าจ๋าอยากให้เห็นว่า ตอนนี้จังหวะนี้เวลานี้ป้าจ๋าไปเฮ็ดอีหลีเด้อนี่นั่นคนนั่นคนนี้ อันนี้คือต่างที่ต่างสถานที่ต่างอะนะถ้าเป็นช่วงที่ป้าจ๋าทำคลิปนะก็มีหลายช่วงที่ป้าจ๋าบ่แม่นคนแถวนี้จะมาอยู่นานรู้จักกะพอเพิ่นมีการมีงานมีงานบวชมีงานขาวดำหรืออะไรป้าจ๋าก็ไปอยู่ได้จ้ะ ก็ก็ก็ได้ไปร่วม หลากหลายแบบนะนะจ๊ะ หรือกิจกรรมหรือมีงานวัดงานวาถ้าป้าจ๋าได้ไปเฮ็ดแบบโรงทานหรือไปที่ไปไปวัดป่านะป้าจ๋าก็ได้ไปจ้ะได้ไปได้ไปถ้าป้าจ๋าสะดวกถ้ามันตรงกับวันอาทิตย์หรือว่าเป็นสำคัญสำคัญพิเศษพิเศษป้าจ๋าก็สิลาเฒ่าแก่ล่วงหน้าว่าป้าจ๋าอยากจะไปงานนี้นะอยากจะไปงานนั้นคือถ้าบ่จำเป็นหรือป้าจ๋าก็คือบ่ไปก็รอเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์คือเป็นวันหยุดของป้าจ๋าเองนะป้าจ๋าก็เลยอยากอยากรอวันนั้นบ่อยากที่จะบอกว่า ต้องไปนะต้องไปนะอันนี้ไปก็ อยากได้ทั้งความสบายใจ เฮาไทไปแล้วก็เพิ่นไทจ้างเฮาแบบนี้เพิ่นจะได้โอ้เพื่อเพิ่นสิมีไหว้วานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อย่างประมาณนี้ก็สิได้หั้นนะ ป้าจ๋าก็บ่อยากให้มันบ่บ่อยากให้มันเสียสิทธิ์นั่นนี่นี่นั่นไปหั้นนะอยากเอาความสบายใจเฮาเฮ็ดหยังก็ตามถ้าเฮาบ่สบายใจมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ มันก็สิเฮ็ดด้วย หน้าบูดหน้าบึ้งแบบนี้อยากเฮ็ดไปเรื่อยๆถึงว่าเฮาบ่มีความรู้สึกแบบใดหรือหยังหรือเฮามีความรู้สึกแบบใดก็ เฮาพร้อมที่สิทำงานตรงนั้นเฮาพร้อมที่อยู่ในสถานการณ์นั้นๆแบบนี้นะป้าจ๋าเว้านี่คือบ่บ่แม่นว่าอวยเจ้าของหรือบ่แม่นว่าอันนั้นนะ คนทุกคนล้วนแล้วแต่มีปัญหาคนทุกคนล้วนแล้วเกิดมาเพื่อเจอสิ่งสิ่งหลายๆสิ่งที่ต้องเจอไปเรื่อยๆ ลูกป้าจ๋าคนน้อยก็เพิ่นก็พร้อมที่สิขึ้น อันจากปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกจบแล้วก็สิเตรียมตัวขึ้นมัธยมประถมอิหยังก็ว่าก็ว่าไปหั้นนะจ้ะก็หลายๆอันก็ก็ก็สิได้ให้เบิ่งกันไปว่า แต่ละคนมันต้องเผชิญไปทางใดคือแบบนี้เป็นหยังป้าจ๋าถึงอยากเฮ็ดคลิปแบบนี้ป้าจ๋าก็อยากได้ส่วนนี้มามาร่วมมา ร่วมเดินทางไปกับป้าจ๋าเพื่อป้าจ๋าก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆคือได้เจอเพื่อนทางจาก YouTube เนาะได้ปรึกษาได้มีหยังได้เว้าได้คุยป้าจ๋าอาจสิบ่คือหลายๆคนอาจสิได้สนิทได้คุยทางไลน์ทางหยังหยังแบบนี้ป้าจ๋าแบบ ก็อยากเอาจุดนั้นมาคือกันแต่ป้าจ๋าย้านบ่มีเวลานะ ย้านบ่มีเวลาเนื่องจากที่ป้าจ๋าทำคลิปก็คือป้าจ๋าทำงานด้วยทำงานด้วย ทำงานด้วย อันเฮ็ดคลิปนำแบบนี้ลองเฮ็ดคลิปนำแบบนี้จักสิไปได้แค่ใดก็บ่ว่ากันแต่เฮาเลือกทางนี้ก็ก็คืออันเฮ็ดให้มันเต็มร้อยก็คือเฮ็ดให้มันมีความสุขนะจ๊ะอยากให้มันมีความสุข เอา อยากให้มันมีความสุขสิสิได้เฮ็ดหยังก็บ่มีปัญหาถ้าเฮามีปัญหาก็บ่แม่นป้าจ๋าบ่มีปัญหาป้าจ๋ามีปัญหาป้าจ๋าก็ต้องคุยว่าตรงนี้มันไปได้มันไปบ่ได้ถ้ามันไปบ่ได้ถึงวาระที่มันไปบ่ได้ป้าจ๋าก็ต้องหาวิธีทางหาหยังสักอย่างหรือป้าจ๋าอาจจะว่าพี่ๆน้องๆเอ้ยเบิ่งแยงป้าจ๋าในเรื่องตอนนี้ป้าจ๋าบ่ค่อยไหวตอนนี้ป้าจ๋าบ่ค่อยสู้การที่เฮาคุยมันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มีความสุขขึ้นและมันเฮ็ดให้เฮาเปิดและมันเฮ็ดให้เฮาแบบว่าสบายใจขึ้นยังมีคนรับฟังบ่มีคนที่มองข้ามหรือคอยสมน้ำหน้าอันเฮาก็มองข้ามรับสิ่งดีๆเข้ามาหั้นนะจ๊ะเพื่อเป็นการที่แบบบ่บ่บ่อันเฮ็ดให้บ่สบายใจเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆป้าจ๋าเว้าโดยรวมเด้อว่าป้าจ๋ามีคลิปหยังแหน่คอนเทนต์ป้าจ๋าบ่มีหยังป้าจ๋าเฮ็ดทั่วไปของป้าจ๋าทำทั่วไปในสิ่งที่ป้าจ๋ามีหรือผ่านไปหรือไปเจอหรือไปเห็นพบอย่างสิ่งใดที่มันตื่นเต้นคือประวัติศาสตร์ที่ป้าจ๋าไปกับมันทุ่งเศรษฐีหรือทุ่งกำแพงทุ่งเศรษฐีมันเคยได้อ่านในหนังสือครูเคยสอนมันเป็นอย่างที่ตื่นเต้นและก็ประทับใจเด้ออันนี้ป้าจ๋าว่ามันมีอีหลีติมันอันนี้เคยได้เรียนนี่เคยได้เรียนเคยได้เรียนนี่มันเป็นเรื่องจริงที่บ่แม่นการโกหกกันเลยจ้ะอันนี้เฮาไปเจอจริงๆเฮาไปเห็นจริงๆหั้นนะจ้ะสำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าก็มาเว้ารวมว่าสิ่งที่ป้าจ๋านำมาแต่ละอย่างก็คือมันอยู่ใกล้ตัวหรือป้าจ๋าเอามาหรือป้าจ๋าได้เจอได้เห็นมาหั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆน้องๆรอกินแกงหมักผักหอมเด้อหอมอีหลีอันนี้หอมหอมมากหอมมากเอามาจากบ้านจ้าป้าจ๋าเคยเอามาให้คุณยายปลูกอยู่ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะรอนะจ๊ะมื้อนี้ป้าจ๋าสิเฮ็ดหยังสู่กินรอนะจ๊ะไปแล้วค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ